ไทม์ไลน์นะครับของตัวละคร EX แล้วก็ตัวละครที่กำลังจะ buff หลังจากนี้จะเป็นอะไรยังไงต่อเนาะเดี๋ยวบอกก่อนว่ารู้ทำไมรู้แล้วได้อะไรนะครับเพราะว่าเราจะได้คาดการณ์ได้ถูกแล้วก็ตัวละครอย่าง EX อ่ะตอนนี้ผมขอปรับใหม่สักเล็กน้อยนะครับโดยตามปกติอย่างตัวละครมาเนี่ยเราจะคุยกันว่าเฮ้ยตัวนี้เล่นได้ปีนึงหรืออะไรเงี้ยผมจะบอกว่าหลังจากนี้ควรปรับ mindset เลยนะเพราะเอาแค่เป็นรอบๆพอรอบคือรอบต้นปีกับกลางปีขอแค่นั้นพอย้ำแค่ต้นปีกับกลางปีดังนั้นหมายความว่าแต่ละตัวเนี่ยถ้ามันสามารถเล่นได้ตามรอบของมันแค่นี้ก็คือดีมากแล้วตามหน้าที่ที่มันทำได้ดังนั้นหมายความว่าหากตัวละครที่ได้เกินปีก็คือดีไปแต่ถ้าไม่เกินหมายความว่ามันตามรอบของมันคือได้ตามหน้าที่ดีที่สุดของมันแล้วนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวขอคุยก่อนไทม์ไลน์ครับอย่างตอนนี้ ตัวตอนนี้คือหนวดดำเนาะออกวันที่24ซึ่งถามผมเนี่ยตัวที่3เข้าเมื่อไหร่นะครับตัวที่3น่าจะเข้าตอนบัตรดำตอนคูซันหรืออาจจะเป็นแทรกแบบนี้เลยก็ได้และบัตรดำตู้หน้าเนี่ยจะเป็นตัว legend เลยแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นบัตรดำมากกว่าเพราะทีเนี้ยถ้าเป็นบัตรดำแล้วยังไงต่อเนื่องจากว่าในตู้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีตัวเดียวถูกไหมครับอาจจะมีเช่นอย่างเซเฟอร์หรืออาจไออื่นๆอาจจะไม่ใหญ่หรือก็ไม่รู้อะที่มันจะวนมาพอวนมาเนี่ยคนก็สุ่มตัวอื่นพร้อมกับได้ตัวที่3ไปเลยโดยทันที ย้ำนะนี่คือไทม์ไลน์ก่อนนะอันดับต่อไปครับหลังจากจบตรงนี้ปุ๊บสัก เดี๋ยวขอยกตัวอย่างด้วยคิดว่าเป็นใครก่อน ส่วนตัวคิดว่าเป็นสีน้ำเงินและน่าจะเป็น5ผู้เฒ่าตัวใดตัวหนึ่งส่วนตัวผมมองไปทางนั้นนะ5ผู้เฒ่าย้ำว่าน่าจะไปทางนั้นมากกว่าหรืออาจจะเกี่ยวกับตัวละครแชงสักตัวก็ได้เพราะว่าเหรียญมันมา เหรียญอีเวนต์มันมาไงแต่ผมว่าไม่น่าเกี่ยวหรอกเหรียญอีเวนต์มาทำไมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องแชงอาจจะเป็นตัวคิดก็ได้ ไม่แน่นะเพราะว่ารออ่ะมันมาแล้วอาจจะเป็นคิดก็ได้มันอยู่กันคนละกลุ่มใช่ไหมและเหรียญอีเวนต์แชงมาพอดีไม่แน่นะอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆอาจจะเป็นคิดที่โดนแชงป่าตายหา <laughs> ก็ไม่รู้จริงๆนะหรือเป็นท่าผู้เฒ่าโอเคอันนั้นช่างมันเถอะเอาว่าพอมันมาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเสร็จปุ๊บสักเดือน4พอหลังจากตู้นี้ออกอ่ะเดือน4ย้ำ เดี๋ยวตัวละครอย่างแชงตัวเนี้ยจะ buff ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะ buff แนวไหนบ้าง buff ให้ skill ที่2อ่ะมีแทงทะลุสิ่งกีดขวางครับแค่นี้รับมือกับหนวดดำได้แล้วแล้วพอแชงมาเนี่ย สิ่งที่กลับมาต่อก็คือกราฟครับ นี่กราฟก็จะกลับมาด้วยอันดับต่อไปเนี่ยคือเดือน789ซึ่งตัวละครเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวเกาะหัวไข่เอ้ยไม่ใช่เกาะเอลบัฟซึ่งเอลบัฟเนี่ยมีใครได้บ้างก็อาจจะเป็นในส่วนของโลกิที่คิดว่านะ1โลกิ2กาบันเพราะว่ามันอยู่โหมดเดียวกันส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะตอบไม่ได้หรืออาจจะเป็น5ผู้เฒ่าอีกตัวหนึ่งก็ได้ที่มันจะมาทีเนี้ยเราพูดถึงสายกันบ้างเมื่อกี้คือไทม์ไลน์บอกจบไปแล้วในปีนี้นะ ต่อไปคือสาย ไอเนี้ยยังไงก็โล่ชัดเจนอยู่ละแต่ว่าไอตัวที่4อะครับไอตัวที่4ที่มันจะมาต่อนะ คาดว่าโดยส่วนตัวน่าจะมาเป็นวิ่งและก็โล่และตามด้วยหมัดย้ำวิ่งโล่หมัดนะครับซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยมาเป็นโล่ไปละอันดับต่อไปคือวิ่ง เคลียร์นะวิ่งกับโล่เนี่ยที่มันกำลังจะมาส่วนที่เหลือมันอาจจะแบบเป็นโล่หรือวิ่งอะไรเงี้ยที่มันสลับสายได้อาจจะเป็นอย่างนั้นเลยแหละเพราะว่า สิ้นปีที่แล้วอะเซเทิร์นอะมันสลับสายไปละปีเนี้ยยังไม่มีปีนี้สลับสีแล้วก็คือหนวดดำใช่ไหมรอไม่มีอะไรตัวเนี้ยไอ้ที่กำลังจะมาน่าจะเป็นแค่น้ำเงินโล่เฉยๆไม่มีอะไรส่วนไอ้สายวิ่งหรือคิดว่าน่าจะเป็นวิ่งสลับหมัดได้นะคาดว่าหรืออาจจะเป็น3สายเลยก็ได้คล้ายๆตัวนิกะแบบเนี้ยคล้ายๆกันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ตัวที่5คือโล่ตัวที่6คือหมัดแล้วพอมันไปลงท้ายที่หมัดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหมัดขาวเพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่แค่นั้นเองเนาะส่วนตัวที่4หรือ5เนี่ยสีน้ำเงินอ่ะมาแน่ๆนอนอีกตัวหนึ่งก็คือให้พูดอ่ะก็เหมือนกับคิสรุกับรอนี่แหละที่มันมาให้เราได้เล่นกันนะคล้ายๆกันเดี๋ยวมันจะมาคู่กันเพื่อให้สีน้ำเงินเนี่ยเล่นได้ แล้วก็จะจบด้วยขาวส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเขียว คิดว่าอย่างนั้นนะ แทรกมาก่อนตัวหนึ่งมันจะคล้ายๆกับตอนคิสรุอ่ะ แทรกมาก่อนตัวหนึ่งแล้ว meta ที่มันกำลังจะมาต่อก็คืออาจจะเขียวต่อเลยนะครับเพราะว่าน้ำเงินมันตอนต้นปีใช่ไหมเขียวเนี่ยกลางปีต่อเลย เนี่ยคือบอกไทม์ไลน์ไว้นะครับเพราะว่า จะได้เห็นภาพว่าควรเล่นยังไงต่อนั่นเองนะครับมาหลังคุยจบเนี่ยเป็นยังไงนะ เนื่องจากว่าอย่างตอนนี้มีอย่างตัวละครเซโต้เข้ามา ผมก็จะบอกว่า อย่างเงี้ยไอเซโต้เนี่ยจะเล่นได้ถึงเมื่อไหร่เนาะซึ่งเซโต้เนี่ยผมมองว่ามันเล่นไม่ได้ก็ต่อเมื่อเป็น patch meta ที่สายวิ่งโดนซัดปิวไม่ได้ เนี่ย จะเป็น patch ที่มันเล่นไม่ได้แต่ต้องเป็นสายวิ่งที่เป็น EX ด้วยนะครับดังนั้นตอนนี้สายวิ่งอย่างรอมันโดนซัดปิวได้ หมายความว่าเซโต้จะเล่นได้ ต่อเลยคือถ้าใครมีเซโต้ตอนนี้สีเขียวนะถ้าคุณ main เขียวนะคุณเล่นเซโต้ได้ยาวเลยจนครึ่งปีไปเลยส่วนชัวแชงเนี่ยมันกำลังที่จะ buff มาเพื่อเอามาฆ่าหนวดดำได้ครับพอมันฆ่าหนวดดำได้เนี่ยหมายความว่ามันจะคือ meta เขียวคุณเล่นได้เลยอะเรียกงี้ดีกว่า meta สีเขียวนะถ้าใครจะเล่นเตรียมตัวเล่นได้เลยส่วนตอนนี้ใช่มันมีปัญหาอยู่คือที่ดีสุดเนี่ยถ้าไม่เถียงกันอ่ะก็คือเซโต้อันเนี้ยคือดีที่สุดณตอนนี้เท่าที่โล่มันจะมี แล้วสามารถเล่นได้ยันกลางปีด้วยทำไมทำคลิปเนี้ยมาบอกก็เพราะว่า คุณจะได้เข้าใจว่ามันน่าเรียกว่าไงนะผมมองว่ามันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยจากการคาดการณ์เฉยๆนะซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ได้ฟังหูไว้หูกันแล้วกันแต่ถ้ามันออกมาหน้านี้จริงๆหมายความว่าเซตโต้ตอนนี้มันมีให้สุ่ม ประเด็นน่ะที่ทำคลิปนี้มาคือตรงนี้มากกว่าแต่ถามว่าสุ่มเนี่ยมันเล่นแค่ main นะ แล้วถ้า patch ไหนที่สายวิ่งที่มันไม่โดนซัดปิวได้มาเมื่อไหร่มันก็จะเล่นไม่ได้เมื่อนั้น นั่นแหละที่น่ากลัว ซึ่งมาแน่นอน อย่างตอนแรกผมมองว่าหลังคิซารุมาเดือน 7 ใช่ไหม ผมมองว่าเดี๋ยวนิกะต้องมีการซัดปิว ชิบหายแม่งเสือกไม่กันพอมารอเอาแม่งไม่กันอีกแล้วเหรอ EX มึงไม่กันทั้งคู่เลยเหรอ อันเนี้ยคืองงมาก โคตรงงเลย แต่มันทำมาอย่างนั้นก็เลยตอบไม่ได้ แต่มันทำมาแล้วไง แต่กลางปีเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ เพราะที่งงที่สุดคือ Legend กันซัดปิว แต่ EX เสือกไม่กันซัดปิว กูงงมาก ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันออกแบบมาอะไรของมันนะครับ ส่วนต่อไปครับก็คือ ในส่วนของสายโล่ที่กำลังจะมาล่าสุดนะครับ ยังไงก็เป็นสายโล่แนว damage แน่นอน นี่ย้ำแล้วนะ แนว damage แน่ๆ และคิดว่าน่าจะออกแนวเหมือนไคโดด้วยซ้ำ คือแบบถึกๆเก่งๆไปเลย น่าจะรับมือกับหนวดดำได้ด้วย และคิดว่าตัวละครรับมือหนวดดำได้ มันจะไม่เก่งหรอครับ เก่งอยู่แล้ว บอกเลยเก่งอยู่แล้ว แต่อาจจะฆ่ากันและกันได้ ย้ำนะ ยังไงไอตัวที่3เนี่ยเก่งแน่นอน และน่าจะออกแบบมาแนวไคโดด้วย พอมันออกแบบมาแนวไคโดอ่ะ damage จัดจ้านใช่ไหมครับ กันสถานะด้วย นั่นแหละเลยเป็นกังวลอยู่ว่า แล้วอย่างเงี้ยรอกูจะได้กลับมาเมื่อไหร่ ก็คือรอจะกลับมาหลังจากที่แชง buff อันนี้ถือว่าบอกเป็น pattern ให้แล้วนะ พอแชง buff เดือน 4 รออาจจะกลับมาตอนนั้น เพราะรอเก่งกับแชงเขียวมากๆ เนื่องจากแชงเขียวยิ่งตีเลือดแม่งยิ่งเด้ง เพราะว่าตัวละคร ตัวเนี้ยมันโดนตัดหลอดเลือดเมื่อไหร่เลือดจะเด้งสู้ นั่นแหละมันเลยสู้ได้สำหรับรอนะ คือรอจะออกแบบมาเพื่อรับมือกับแชงเขียวได้ดีมากๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าโล่ตัวที่3คุณจะดึงธงมันได้นะ เพราะแม่ง <laughs> คือคุณก็เข้าใจอยู่ว่าโล่อะมันมีซัดปิวทุกตัว คือจริงๆมันควรเป็นบรรทัดฐานเดียวกันอ่ะ EX ควรซัดกันซัดปิวทุกตัว แต่เสือกโดนทุกตัวเลยที่เป็น EX อ่ะ พอมาตรฐานมันไม่เท่ากับ มันก็เลยไม่เท่ากัน แต่โล่อะมึงเสือกมีซัดปิวทุกตัว งงไหม มันต่างกันนะ แล้วไอ้ที่การซัดปิวมึงเสือกเอาไว้แต่รีเจนเนี่ยโคตรแปลกเลย คือหมายความว่าสายวิ่งที่มันจะเป็น meta จริงๆเนี่ย มันต้องเป็นสายวิ่งที่กันซัดปิว ซึ่งตอนนี้ไม่มีรอก็ไม่ใช่ด้วย หมายความว่าลุ้นอีกทีคือ ครึ่งปีไปเลย ยกเว้นว่าตัวที่3เนี่ย มันจะอุตริก็คือเป็นสายสีน้ำเงินที่เป็นโล่วิ่ง แต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อ เพราะว่าเซเทิลน่ะมันมาไปแล้ว ก็เลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แปลว่าตอนนี้ไอ้ meta จริงคือแค่โล่จบแค่นั้น ไม่มีอย่างอื่นแล้ว ส่วนที่เหลือแม่งก็ลำบากอีก เพราะแค่โล่อะมันก็คือโล่ไง ในตอนที่สายแปดปัจจุบันเนี่ย หมัดโล่คือมึงก็ไม่ดึงธงกันอยู่แล้วนะ ยิ่งเป็นโล่อย่างเงี้ยบอกเลยยิ่งอึดอัด ถ้าถามผมนะ อึดอัดชิบหาย ไม่ใช่ว่าโล่มันจะไม่เก่ง แต่ประเด็นคือมันจะเก่งแค่ธงเดียว เพราะมันคงไม่ warp แล้วแหละ พอมันเก่งธงเดียวเหมือนไคโดอ่ะ เพื่อนๆลองนึกภาพไคโดแล้วกัน หรือว่าเซเฟอร์ที่เล่นอยู่อ่ะ มันอึดอัดนะเว้ย คือกูเห็นแล้วว่าธงว่างอ่ะ กูอยากจะดึงกูก็ดึงไม่ได้อ่ะ แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่า อ้าว ถ้ากูเล่นซัตเทิล โอเค กูดึงเองก็ได้วะ เพราะว่ามันไม่มีทางเลือก มันจะต่างกันที่ตรงนั้น เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ เนี่ยแหละก็เลยต้องการที่จะบอกว่าไอ้โล่ใหม่มามันไม่ได้ว่ามันไม่เก่งหรอกมันน่าจะเก่งเหมือนเซตโต้นั่นแหละแต่ประเด็นก็คือ แม่งอึดอัดเพราะไม่มีเพื่อนดึงมากกว่าดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าประโยชน์ต่อทีมจริงๆอาจจะเป็นซัตเทิลก็ได้หรือโรเจอร์แค่นั้นเองนะครับแต่มันไม่ได้กันดีสุดหรอกแต่มันก็เรียกว่ากันอึดอัดละกันเพราะสำหรับมุมผมนะตอนเมโลเล่นเซตโต้อึดอัดที่สุดคือธงว่างแล้วมึงไม่ดึง เห็นคาตาจะดึงกูก็ดึงไม่ได้อันนี้แม่งเจ็บปวดที่สุดละโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าน่าจะเห็นไทม์ไลน์กันแบบครบๆก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครเชื่อย้ำก่อนนะนี่คือแค่การคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะถ้าใครเชื่อก็ตามนี้ได้เลยก็ไม่มีอะไรส่วนตัวเนี่ยผมก็เล่นแผนตามนี้แหละแล้วพอผมคิดได้แบบนี้ที่เหลือรอตัว3อีกหนึ่งครั้งก่อนจริงๆว่าเป็นยังไง ถ้ามันกันดีแค่ได้ธงเดียวแน่นๆอ่ะแน่นๆธงเดียวจริงๆอ่ะ แล้วแม่งไม่มีวาร์ปด้วยอ่ะผมตอบตรงนี้เลยว่าผมเอาแซทเทิลนะแล้วเดี๋ยวแซทเทิลก็น่าจะมาเดือนนี้แหละไม่มาเดือนนี้ก็สิ้นเดือนอ่ะเดี๋ยวมันก็มา